เที่ยงตรงฉับไวเป็นกลาง
This update is presented to you.
เปิดมาฟังได้เลยนะคะ ที่นี่เลยค่ะ
อัปเดตที่สุดเลยนะคะ ได้เจอกับพวกเราแน่นอน
ภูเก็ต เชียงใหม่ สงขลา กรุงเทพ นครราชสีมา เชียงราย ที่นี่ Sunshine Radio
สวัสดีค่ะ
Sunshine Radio โดยจุฬาภงษ์หานเจริญ
กลับมาแล้วครับ คราวนี้เรามาซีกด้านซ้าย เมื่อกี้อ้อมขวามา ต้องถามสมหวังกับสมชาย เพราะว่าห้องนี้มันโอ้โหมันหลากหลายมาก เรามาไล่มันตั้งแต่เนี่ยนะราชวงศ์เซงของจีนเนี่ยคือยังไงคุณสมหวัง
อันนี้เป็นจะสื่อถึงมังกรครับ
มังกร
มังกรนี่ถ้าเป็นกษัตริย์เนี่ยมังกรจะห้าเล็บ
อันนี้คือ full option ถ้าคนธรรมดา
แต่ ต้องสี่เล็บ
คนธรรมดาสี่เล็บ
สี่เล็บเพราะมังกรของเราคือพญาลวง
อือฮึ
นี่สี่เล็บก็คือคนธรรมดา ถ้าห้าไอ้กษัตริย์ก็คือห้าเล็บ
อืม ห้าเล็บ
ห้าเล็บอย่าเหมือนดูที่กษัตริย์แมนจูที่เมืองกุ้ยโจว
แมนจูนี่ก็
นี่ทรงกษัตริย์ก็ต้องห้าเล็บ
อืม
ครับ
โอ้เป็น
มาตรงนี้ก็เป็นไตลี่ที่เมืองไหหนานเกาะไหหลำ
ไตลี่ ไฮนะ อ๋อนี่บ้านเกิดคุณปู่ผมนะไหหลำเนี่ย
ครับเกาะไหหลำครับ
โอ
อันนี้ก็ชนชาติไตไตลี่
้ อือฮึ
ถัดมาก็เป็นม้งหวงผิงที่กุ้ยโจวสังเกตเครื่องประดับที่เป็นเงินบน
นี่
ที่
ที่คอที่บนหัว
หัวศีรษะครับที่หัว
อันนั้นเป็นนกกาละ
เป็นนกกาละเวกนกกาละเวก
ที่ ที่ว่ากันว่าเสียงเพราะ
เสียงเพราะที่สุด
อ่าฮะ
แล้วฝรั่งเรียกว่านกฟินิกซ์
นั่นแหละฟีนิกซ์เนี่ยนะ
ฟินิกซ์นกฟินิกซ์
นั่นก็คือการะเวกนั่นนะฮะ ถ้าเป็นสุนทราภรณ์
สังเกตม้งนี่เครื่องเงินนี่จะอลังการ
ดูนะ
ครับม้งเนี่ยเครื่องเงิน
ก็อาจจะติดตลกด้วยซ้ำนั่นเหมือนฝาชีขายไอติมเลยนะ
ใช่ใช่
นี่พูด แต่ความจริงไม่ใช่นะ
ครับ
อันนี้เป็นเครื่องเงินด้วยฮะ
เครื่องเงินครับ
เครื่องเงินหมดครับ
โอ้ คนเหล่านี้ทำไมไม่นิยมเป็นทองเนาะ
เพราะว่าแต่ก่อนนี้มันเป็นเงินที่มีเยอะกว่าทองนะครับ
ช่างเงิน
โอ้มันตีง่ายกว่า
ครับมันจริงอะขนาด
อ่าฮะ
สมัยก่อนพม่าเขาเนาะเขาก็ใจแตงกวาแตงกาสองขอบสมัย
อ่า
เอ่อ อีหยังอังกฤษเขามาปกครอง
อังกฤษ
อังกฤษ
พม่าเนาะติดใจแตงกาสองขอบมันที่เป็นเงินแท้ๆเลยครับ
อังกฤษ อืมฮึ
ที่อยู่ในตู้ห้องพระเมื่อกี้เนาะ
อ่าฮะ
เขาที่อยู่ในนั้นอันนั้นเป็นเงินของพม่าเงินแท้ๆเลยครับ
อันนั้นเงินแท้ เงินแต่ไม่ใช่เงินจ้าตอนนี้นะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เงินที่เป็น silver นะ
ครับผม
เงิน silver เอ้ยแล้วอันนี้
อันนี้ภูฐานครับ
ภูฏาน
ครับภูฏาน
เหมือน หน้าตาเหมือนเจ้าชายจิกมี่เลย
น่าจะมี
เหมือนกับพระมเหสีคนใหม่ด้วยนะฮะ
นี่สื่อถึงการแต่งกายครับ
นี่นะฮะ
สื่อถึงการแต่งกายของที่ว่าลวดลายผ้าเนี่ยครับก็คือ จะไม่ต่างจากชนชาติไตทั้งหมด ครับทั้งผิวพรรณ
คล้ายๆหน้าตา
ทั้งหน้าตาก็ไม่ต่างจากเรา
ใจดีด้วยนะฮะปูตาน
เพราะว่าเสื้อผ้านี่มันเป็นลายของเขาครับผมโบราณ
ผู้หญิง โอ้ไม่ใช่ของปูตานเหรอ
ไม่ใช่ศิลปะลายปักนี่เป็นของเขานะ
เออ
เพราะว่าเป็นอันนี้เป็นชุดของกษัตริย์โบราณ
โอ้เป็นไปได้เพราะปูตานชอบมาเอาอะไรเมืองไทยไปเยอะ
เพราะว่าศิลปะสมัยนู้นมันปนเปกันหมด เหมือนที่ชุดเมื่อกี้ไอ้บอกว่ามังกรนะมังกรนี่คนคว้ามังกร ของไตเขาเป็นโรคนี่เป็นโอนั่นแหละ
ก็
องค์จริงเนาะไอ้เนาะ
องค์ชี อ๋อโอ้ไล่มาถึงตรงนี้อันนี้ที่นั่งกษัตริย์เหรอ
ครับ
ครับเป็น บัลลังก์ที่ประทับของเจ้าฟ้าเจ้านาง
ทางล้านนา
สังเก ตของอยู่อันนี้มาจากทางรัฐฉาน
ไทยใหญ่และ
ไทย
ที่ใหญ่ที่เชียงตุง
ฉาน
ฉาน
นะ ก็ยัง สังเกตของเจ้านางนี่จะใช้นกยูงเป็นสัญลักษณ์ นกยูงหางมา
หางมา นี่นะ
ถ้าเป็นเจ้าฟ้านี่ก็ใช้ตัวพญาลวงตัวปัญจลูก ตัวพญาลวง
พญาลวง
หรือว่าปัญจลูกตัวเดียวกัน
วิธีนั่งเหมือนในรูปถ่าย
ครับ
ต้องข้างล่าง
นั่งเวลา
นั่งแบบนี้นะ
ประทับก็แบบในรูปถ่าย
ตรงนู้นครับผม
อ๋ออันนี้เป็นภาพ จากไหนฮะ
ภาพจากคุ้มที่เชียงตุง
อันนี้เชียงตุงเหรอผมนึกว่าเชียงใหม่แต่เชียงตุงนะ
เชียงตุง
เชียงตุง อันที่นั่งชุดเจ้าหญิงองค์นั้นเนาะก็เป็นชุดคนนี้ครับผม
อ๋อเข้าใจ
เนี่ยชุดนี้ครับผมที่นั่งในนั่นนะครับ
อ๋อ อ๋อนี่มันฟิล์มแบบซีเปียเราก็เลยมองไม่เห็นสีจริงๆจะสวยมากครับ
ครับเนี่ยชุดของจริงมันเป็น
นี่ ของจริงเป็นอย่างนี้เลยนะ
ครับผมนั่นเป็นของจริงคนใส่เนาะอันนี้เป็นตุ๊กตาเอามาใส่ในชุดของคนที่นั่งในโต๊ะ
คนคนนี้คงเป็นเจ้านาง
เจ้านาง
เจ้านางครับผมเจ้านางของไทยใหญ่
อันนี้ก็
เดี๋ยว
เป็นพระมาลา
เดี๋ยว นี่นะ พระมาลาของ
พระมาลาสวมแบบในรูป
พระมาลาของคือผู้ชาย
ของเจ้าฟ้า
เจ้าฟ้า เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นพระมาลาผู้หญิงผู้ชาย
สังเกตจากนั่นฮะตรง ไอ้
บนยอดปลายสุด
บนยอดปลาย
อ๋อผู้หญิงก็จะเป็นแหลมขึ้นไปอย่างเงี้ยนะ นี่กล้องสูง
อันนี้เป็นนกกาละเวก
อีกแล้วฟีนิกซ์อีกแล้ว
ฟีนิกซ์อีกแล้ว
วันนี้ได้มาเต็มที่ นี่ไตลื้อ12ปันนายูนาน ไตต้งเมืองกุ้ยโจว
กุยโจว ก็จะมีเงิน มีมงกุฎเป็นเงินด้วย
บางคนอาจจะติดตลกว่าเอ๊ะเขาเล่นฮูลาฮูปที่คอแล้วไม่ใช่นะ
ครับ
เป็นเครื่องประดับนะ
เป็นเครื่องประดับ
ไอ้นั่นคือเงินเหรอ
เงินครับทำจาก
แต่เงินแต่ทำไมสีอย่างนั้นน่ะ
มันทำปฏิกิริยาเกี่ยวกับที่ตัวอายุมันนานมาด้วย อายุนาน
นี่คือห้องไตลื้อสืบพันธุ์
อันนั้นผสมโลหะ
นั่นจะใช่คือมันไม่ใช่เงินแน่เงินมันต้องสวยกว่านี้มันต้องสว่างกว่านี้นะ ถ้าเอาไปผสมดีบุกก็จะสวยกว่า แต่นี่เหมือนผสมโลหะอะไรสักอย่างที่ไม่สว่างนะครับ ก็เดี๋ยวผู้รู้คงตอบได้มันผสมอะไร
ครับ
นะ โอเคเดี๋ยวเราไปที่บูธด้านขวาต่อนะครับ
อันนั้น
เราจะเห็นว่าด้านนี้จะเป็นชนชาติไตลื้อประเทศลาวนะฮะ อันนี้ผมไม่เคยคุ้นเลยเคยได้ยินครั้งแรกคือ ไตซำเหนือไตซำเหนือที่ลาว
ไตซำเหนือครับอยู่ที่ลาวครับอยู่เชียงรุ้งครับ
มันคือ อยู่ตรงไหน อยู่อันนั้นมันจีนแล้วนะเชียงรุ้งอ่ะ
เชียง
อันนี้มัน12 ปันนาอันนี้ไม่ใช่
เชียง เอ้ยลาวเชียงทองครับเชียงทองเชียงทองครับ
ลาวนี่เชียงทองนะ
โทษครับเชียงทองเชียงทอง
เชียงทอง ที่เราปั่นจักรยานไปที่เชียงทองจำได้ไหมฮะที่มีวัดเท่ๆตรงนั้น ลาวเขามีอะไรที่ไม่เหมือนบ้านเราอย่างแค่ตักบาตรเขาก็ตักบาตรไม่เหมือนนะไม่มีการใส่เป็ดใส่ไก่นะเขาใส่ข้าวเหนียวกะทิกะทินะ นั่นก็เป็นอะไรที่แปลกมากนะครับแต่ดูท่าทีตรงนี้การแต่งกายสืบทอดกันมาหลายร้อยปีสังเกตทันสมัยนะ ดูนะเอวลอยฮะนี่นะฮะ <laughs> เอาเป็นสมัยนี้เนี่ย ไม่ธรรมดา ในฐานะที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนครับเราก็เลยกลับมาเก็บภาพตั้งคชิน รัฐคชินเนี่ยก็อยู่ในเมียนมา ซึ่งตอนนี้ก็มีเมืองหลวงใหม่เนปิดอร์เนี่ยนะฮะ ซึ่งก็โอเค เร็วๆนี้เราก็จะพาไปเนปิดอร์อีกรอบหนึ่งหลังจากคราวก่อนก็ยังไม่เสร็จดีนะครับ เราไปมาประมาณ3ครั้งเราจะรู้ว่าความจริง แทบมนุษย์ทุกที่ทุกแห่งน่าจะเป็นญาติโกโหติกากันมาก่อนนั่นนะ มีความเหมือนความคล้ายความแตกต่างซึ่งผมดูแล้วมันเป็น อารยธรรมที่สวยงามเหลือเกิน ห้องนี้เนี่ยถ้าเป็นห้องเสื้อบูติกราคาแพงในกรุงเทพเนี่ย เสื้อผ้าพวกนี้ก็จะเหมาะสำหรับนางเอกที่อาจจะแสดงเป็นเจ้านาง เมืองแสนฝางใกล้บ้านคุณหรือเปล่าคุณสมชาย
ไกลอยู่ครับ
ไกลนะ
ไม่ไกลครับ
ไม่ไกลนะ
ครับผม
เมืองแสนฝางเนี่ยนะเจ้าเมืองเนี่ยนะ
ครับ
เมืองนี้ก็น่าสนใจครับในชนเผ่าจามรีเนี่ยนะ จามรีนี่ก็แต่งตัวแบบเท่มาก ครับมาห้องที่เป็นไฮไลท์แล้วครับข้างหลังจะเห็นว่านี่นะครับ บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ที่จะเกี่ยวข้องกับตำนาน การสืบทอดเจตนารมณ์ของ พญามังรายหรืออาจจะเป็นเรื่องของเจ้าฟ้าของเมืองต่างๆก็น่าจะเป็นแบบนี้คุณสมหวังฮะข้างหลังเรานี่เราเรียกว่าอะไรคุณสมหวัง
เป็นบัลลังก์เจ้าฟ้าครับ
เจ้าฟ้า
เมืองเชียงตุง
เชียงตุงเลยนะ
รัฐชานสเตท
ชานสเตท อย่างที่น้าแอดร้องนะชานสเต
ใช่ ชานสเตท
ทนั่นนะฮะอย่างนี้เมืองอื่นมีไหมฮะเมือง
ตอนนี้ไม่เหลือแล้วครับที่ไอชานสเตทเพราะว่าถูกทำลายหมด
แล้วอย่าง มีเหลือที่นี่ที่เดียวนะ
เหลือที่นี่ที่เดียว
เฮ้ยพูดได้สมชายว่าหมายถึงว่าเหลือที่นี่ที่เดียวนะ
ครับ
เอ้ยถ้าอย่างนั้นมันก็เหลือที่เดียวในโลกสิ
ครับ
ในลวดลายของล้านนาเรา
ในประเทศพม่าครับ
แบบนี้ก็คงเหลือที่เดียวในโลกแล้วล่ะเพราะว่าผมไม่เห็นพิพิธภัณฑ์
ถูกทำลายไปหมดแล้ว
พิพิธภัณฑ์สมิธโซเนียนก็ไม่เห็นมีนะ
พม่าถูกเผาไปหมดแล้ว
พม่า
ถูกพม่าทำลายไปหมด
อ๋อพม่าในระหว่างนั้นเขาก็ไปย่ำยีชนเผ่าของเขาไทยใหญ่
ไทยใหญ่
อย่างที่จีนของ พระนางสุสีไทเฮาที่อยู่ก็เป็น
ลักษณะ
ศิลปะจีนไปเลย อย่างญี่ปุ่นก็เป็นของญี่ปุ่นไปเลย
งั้นผมค่อนข้างจะมั่นใจ
อย่างเกาหลีที่ไอ้นั่นก็
ทองอี
ของ
ลีซานอย่างเงี้ย
เกาหลีไปเลยแต่ว่าลวดลายอย่าง
เป็นแบบนั้น
งดอ่อนช้อยงดงามและสมบูรณ์
น่าจะเหลือชิ้นเดียวในโลกแล้วล่ะครับถ้าใครคิดว่าหาได้มากกว่านี้ก็ไปตาม ท้าดวลกับอาจารย์จุลศักดิ์ได้ว่าถ้าคุณหาได้เด่นกว่านั้นคุณไปถามอาจารย์ผมว่าเอามาโชว์กันเลยว่าคุณมีอีกชิ้นหนึ่ง น่าสนใจนะครับนี่เป็นไฮไลท์สูงสุดที่ผมเชื่อว่าจะเกี่ยวข้องกับการสืบทอดเจตนารมณ์ในการสมโภชเมืองเชียงราย750 ปี ต้องขอบคุณอาจารย์จุลศักดิ์สุริยชัยครับอาจารย์ ให้แง่คิดหลายอย่างในเรื่องของการสำนึกรักบ้านเกิดสำนึกเรื่องเผ่าพันธุ์ และในปีที่เชียงรายเวียนมาบรรจบครบปีที่750ผมเชื่อว่าอูบคำจะตรึงสะกดคุณให้อยู่ในความภูมิใจในความเป็นล้านนาในความเป็นเชียงรายบางคนอาจจะแซวว่ามาแต่งงานแล้ว มีสาวๆอาจจะเป็นเจียงหายนะฮะถ้าท่านสนใจ ผมจะมีทริปดีๆที่จะแนะนำให้คุยกับอาจารย์จุลศักดิ์ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่ทริปการท่องเที่ยวระยะสั้นๆที่ประทับใจธรรมดาครับแต่เราเชื่อว่าเราจะนำเสนอผ่านคณะกรรมการสิทธิประโยชน์เพื่อให้เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวเชิงประทับใจสุดชีวิตที่นี่กับ750 ปีกับพิพิธภัณฑ์อูบคำเชียงราย เที่ยงตรงฉับไวเป็นกลาง
This update is presented to you.
เปิดมาฟังได้เลยนะคะที่นี่เลยค่ะ
อัปเดตที่สุดเลยนะคะ ได้เจอกับพวกเราแน่นอน
ภูเก็ตเชียงใหม่สงขลากรุงเทพนครราชสีมาเชียงรายที่นี่ Sunshine Radio
สวัสดีค่ะ
Sunshine Radio โดยจุฬาภงษ์หานเจริญ